สวัสดีครับ ผมเด็กชายศิรภาสราศีตานนท์มมสามทับแปดเลขที่สิบสามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสวิทย์จูมังเลขที่สิบสองมสามทับแปดครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิรพัฒน์เขตสุวรรณมสามทับแปดเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวลิศลินเกิลเลขที่สี่สิบเอ็ดมสามทับแปดครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายนรัตน์มาลากูลเลขที่สามมสามทับแปดครับ
ครับผมชื่อเด็กชายสวิทย์จูมังเลขที่สิบสองมสามทับแปดครับ กรคือของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ หรือทศกัณฐ์พักหรือทศกัณฐ์เสียนหรือท้าวยี่สิบกร หรือ ราชพระนาสูร เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ เป็นยักษ์เจ้ากรุง ลงกา อายุสามโกฏิกว่าปี สืบเชื้อสายมาจากพรหม พงทศกัณฐ์มีสิบเศียรยี่สิบกร เป็นโอกาสของท้าวรัตเตียนกับนางรัตดา ได้ครองกรุงลงกาต่อ จากท้าวรัตเตียน ทศกัณฐ์เป็นอนุชาของ กุ เปรัน ทัพนาสูรอัครธาดา และมาลันทศกัณฐ์เป็น เชษฐาของ กุมะ พระกัน พิเศษขอนทูตตีเสียนและนางสัมมนักขา ทศกัณฐ์ มี มเหสี คือ นางมณโฑและนางการอัคคีหรือนางอัคคี มีโอรสที่เกิดจากนางมณโฑ คืออินทรชิตสีดาและไพนาสุริยวงศ์มีโอรสที่เกิดจากนางอัคคีคือบรรลัยกัลป์ มีโอรส ที่เกิดจาก เหล่านาง สมุนกำนัล หนึ่งพันสิบตน คือสิบรถและสหัสกุมาร มีโอรสที่เกิดจาก นางช้างหรือ คือทศกัณฐ์ เอ้ยทศศรีรีวัน และทศศรีรีตอน มีธิดาที่เกิดจากนาง ปาคือนางสุบรรณมัจฉาทศกัณฐ์มีสหายคือต่างคือ เมืองคือท้าวอัส กัน ไพจิต ตาสูร สัตตาสูร มูลพระลมท้าวจักรวรรณ ท้าว สัตลุงและท้าวมหาบาล
ของนนทอดีตชาติของทศกัณฐ์คือนนทกอสูรที่ล้างเท้าเทวดาเทียนเขาไกรลาสต่อมาถูกพระนารายณ์สังหารและสาปให้เกิดใหม่ วง เมื่ออายุได้สิบสี่ปีได้ศึกษาศิลปศาสตร์ต่างๆกับพระฤาษีโคบุตร เมื่อเรียนสำเร็จแล้วก็คึกคะนองได้ไปเที่ยวหักหักต้นไม้ในสวนของพระ ออนออนสุน ถูกพระออนสุนจับมัดประจานทั่วสวรรค์ จนพระโคบุตรฤาษีต่อมาไปขอให้พระ ออนออนฉุนไถ่ทศกัณฐ์
เด็กชายวริศรินเกื้อหนุน เลขที่สิบเอ็ดมสามทับแปดวันนี้จะมาบอกเครื่องแต่งกายของทศกัณฐ์หนึ่งกำไลเท้าสองสนับเพลาสามผ้านุ่งในวรรณคดีเรียกว่าภูษาหรือพระภูษาสี่หอยข้างหรือเกียระบาทหรือชายแคง ห้าผ้าปิดก้นหรือหอยก้นอยู่ข้างอยู่ข้างหลังหกเสื้อในวรรณคดีเรียกว่าฉลององค์เจ็ดรัดสะเอวหรือรัดองค์หรือ รัดพัด แปด หอยหน้าหรือชายไหว เก้าเข็มขัดหรือ ปันหนึ่งสิบ รัดอกหรือ รัดองค์ในวรรณคดีเรียกว่ารัดพระอุระสิบเอ็ดตาบหน้าหรือตาบทับในวรรณคดีเรียกว่าทับทวง สิบสองปอกคอหรือนวมคอในวรรณคดีเรียกว่า กองสอ สิบสาม ใน ทับทวงสิบสี่สังวานสิบห้าตาบทิศ สิบหกแหวนรอบสิบเจ็ด ประวัติลับ สิบแปดกำไลแผงในวรรณคดีเรียกว่าทองคอน สิบเก้าพวงประคำพวงประคำคอ ยี่สิบหัวโขนในภาพนี้เป็นหัวทศกัณฐ์ ยี่สิบเอ็ดคันศร บรรดาพยัคฆ์พยัคฆ์ ตัวสำคัญอื่นๆในเรื่องโขนก็แต่งกายคล้ายกันต่างกันแต่ละสีและลักษณะของหัวโขนของเขา
สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์มาลากุลครับผมจะมาบอกที่อยู่ของทศกัณฐ์ครับที่อยู่ของทศกัณฐ์คือเมืองกรุงลงกาครับ มีทศกัณฐ์เป็นผู้ปกครอง มียักษ์มากมายครับขอบคุณครับ
ครับผมจะมาบอกลักษณะของทศกัณฐ์แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องต้องมาบอกก่อนเลยว่าทศกัณฐ์เป็นยักษ์ ที่อยู่บนสวรรค์ชื่อมุนทกเป็นยักษ์ที่คอยล้างเท้าให้เทวดาทั้งหลายเวลามาเข้าเฝ้า ลักษณะของทศกัณฐ์เป็นยักษ์ตัวใหญ่สีเขียวมียี่สิบหน้ามียี่สิบมือ เป็นยักษ์ที่ร่างกายแข็งแรงเป็นเจ้าเมือง และเป็น